มันต้องพ่อใหญ่อันนี้ ในการเจรจาสันติภาพที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกัน ล่าสุด โดนัลด์ ทรัมป์กับโวโลดีมีร์ Zelensky เผชิญหน้ากันเพื่อหาทางออกของสงคราม แต่จบลงแบบไม่มีใครยอมใคร แอดจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น และทำไมทรัมป์ถึงต้องหลุดประโยคแรงๆ ว่าคุณกำลังเดิมพันกับชีวิตของผู้คนนับล้าน คุณกำลังเดิมพันกับสงครามโลกครั้งที่สาม Zelensky เดินทางไปทำเนียบขาว ขอให้สหรัฐสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่อง ทว่าทรัมป์มาพร้อมแนวทางที่ต่างออกไป เขาย้ำว่าอเมริกาต้องมาก่อน และเสนอให้ยูเครนเจรจากับรัสเซียแทนการพึ่งพาความช่วยเหลือจากตะวันตกทรัมป์ยื่นข้อเสนอว่า ถ้ายูเครนยอมพิจารณาการเจรจาสันติภาพ อเมริกาจะสนับสนุนแผนฟื้นฟูประเทศให้ แต่ Zelensky ยืนกราน เราไม่แลกแผ่นดินกับสันติภาพจอมปลอม และย้ำว่าต้องได้รับการสนับสนุนทางทหารต่อไปทรัมป์ไม่พอใจ เพราะเขามองว่าสงครามนี้กำลังผลาญทรัพยากรอเมริกาโดยไร้จุดจบ เขาสวนกลับว่า คุณกำลังเดิมพันกับชีวิตของผู้คนนับล้าน คุณกำลังเดิมพันกับสงครามโลกครั้งที่สาม ก่อนประกาศจุดยืนว่าอเมริกาจะไม่ทุ่มเงินให้สงครามที่ไม่มีวันจบสิ้น